ไปอยู่ค่ะริมน้ำไหม
มันจะมีอย่างเป็นตัวอย่างกับพวกเฮาชีวิตนี่นะ เราอยู่กับบ่าวนี่และคุณพ่อของเขานะฮะ
บรรยากาศ
เมนูอะไรนะเธอ ไม่ปิดละปิดจมูกนะฮะเพราะเขาจะทำเขาก็ หน้าโรงพยาบาลแหละพี่น้องหน้าโรงพยาบาล
ไข่ดาวหรือไข่เจียว
ราคาเท่ากันไหม
เท่ากัน
เอาเจียวก็ได้ให้ดาวดีกว่าดาวหลายใจหลายใจ
เอาทั้งดาวทั้งเจียว
คนหลายใจ
ไข่ดาวเจียว
มีเงินอยู่1,000 บาทเนี่ยกินอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ย
บอกเลยนะเสือมีอยู่ร้อยเดียว เนี่ย
เอาเป็นไข่ดาวเจียวไหม
ดาวเจียวดาวเจียว
เนาะ
มันกวนนะวันนี้มันเป็นไรวะพี่น้องมีแต่คนกวนนะ
ไม่มันจริงๆมันดาวเจียว
ดาวเจียวยังไงวะ
ดาวกับเจียวมันมา
ต้องวางมงเงินก่อนเหรอ
ดาวกับเจียวมาอยู่ด้วยกัน
วางมงเงินก่อนถึงจะได้ขับใช่ไหม ไข่ดาวนะ
ไม่ต้องวาง
ไม่ต้องวางเอาไปขับเลยนะฮะโอ้จังหวะยังกันหรอกพี่น้อง
หมู
อันนี้ผัดไทยนะ
ผัดไทยกุ้งกับหมู
ผัดไทยกุ้งหมูนะ นี่50 บาทนะจานนี้นะ ใครไม่กินก็ไม่ที่บ้านยังได้แล้วเนาะกุ้งทั้ง3 ตัว
กุ้งมันตกตัวละ10 บาท
กุ้งตัวละ10 บาท เติมด้วยไข่ ป๋าโบนี่ถนัดในการขยี้ไข่นะฮะ ขยี้ไข่นะฮะดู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 การขยี้นะฮะ นี่ ลีลาลีลานะฮะ วับ นะ ตามด้วยน้ำซอสที่ปรุงมาแล้ว เมื่อปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว
มันเดียวพี่น้อง เส้นจันทร์บ่
เจ็ดแต่ก็ขาว
เส้นมันมะขามมันเป็นเส้นจันทร์นะพี่น้อง
เป็นยี่ไรใจสุด
กุ้งอ่ะ กุ้งผิวดีสีชมพูผิวนวล กุ้งตัวนี้ กุ้งฝอยลงไปไอ้กุ้งแดงกุ้งแดงลงไป ตะล่อมตะล่อมตะล่อมนะฮะ สูตรผัดไทยนี่ก็ไม่ห่วงนะฮะแต่ว่าน้ำซุปนี่ป๋าโบไม่บอกนะฮะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดบักพริกไทย นี่ นี่ ตามด้วยถั่วงอกก็ปลูกเองที่โลตัส และตลาดสดบัวขาวและกุ้ยช่าย นี่โอ้สิกินเบิดบ่คือหลายเด้อ
คือประชดชีวิต
กินประชดชีวิตพี่น้องเอ้ยเฮ็ดช่องมา5 ปี 6 ปี
แห้งทุกแห้งกินบ่
แห้งตัวเองกินสิได้ขายอดกล่องกินหมดเลยพี่น้องจมไป หากินไป นี่
รอให้ผักสลดก่อน
รอให้มันสลบก่อน ฮะ จัดจานเสิร์ฟ เรียบร้อยผัดไทยป๋าโบหน้าโรงพยาบาลกุฉินารายณ์ บัวขาวคนโก กาฬสินธุ์แหละพี่น้อง วาบ มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย สองเมนู แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ